วันนี้เป็นไทยแล้วค่ะวันนี้เป็นไทยแล้วเนาะ <laughs> กี่ปีหกปีแล้วหกปีแล้วนะทุกคนที่ที่ยายบนต้องต้องดิ้นรนแล้วก็ช่วยพี่ๆเขาเนาะช่วยพี่สาวเขาเนี่ยทำตรงเนี้ยทุกคนทีนี้มันเหลือไม่เยอะอืมมันเหลือไม่เยอะแล้วก็เลยต้องขอบคุณสำหรับอ่าพ่อใหญ่นะคะที่ใจดีนะคะให้เป็นของขวัญ Merry Christmas มานะคะก็เลยได้มาตรงนี้นะทำอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังนะคะ โอเคเดี๋ยวทำงานทำไอ้นี่กับ เจ้าหน้าที่เขาก่อนเด้อทุกคน นะคะขอบคุณทุกคนมากเดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังนะคะว่ามันเป็นไปยังไงมายังไงสำหรับเงินก้อนนี้นะคะ สำหรับเงินก้อนนี้มันก็ มันก็เยอะสำหรับเราแหละเนาะกว่าจะหาได้แต่ละบาทแต่ละหมื่นแต่ละพันอันนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเงินน้อยๆแล้วเนาะทุกคนเนาะก็เดี๋ยว ยายบนจะเล่าสู่ฟังว่า ยายบนจะบอกสู่ฟังว่ามัน เป็นมาจังไดนะคะกับเงินก้อนนี้ที่ยายบน สะสมแล้วก็ส่งมาเรื่อยๆจน หกปีนะคะหกปีแล้วเด้หกปีแล้ว สำหรับวันนี้เป็นไทยแล้วนะคะทุกคน พี่น้องยายบนมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เนาะ มื้อนี้ ที่ตลาดเมืองยาง เขามีอ่างาน เขามีงาน เขาไม่ป่ามันหรือว่างาน กลุ่มเขาใหญ่ เป็นงานประจำปีของอำเภอเมืองยาง ก็จะมีขบวน อ่า ขบวน นางรำ ขบวน ขบวนนั่นขบวนนี่ของแต่ละตำบลเพราะว่าอำเภอเมืองยางมันมีอยู่สี่ตำบลพี่น้อง พออยู่บงกับสิไปเป่าปี สิไปเป่าปีอ่ามโหรีคือแบบว่าจังไดล่ะเขาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอีสานจังซี่นะพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊บนสิพาไปเบิ่งดอกว่าเขาเจ้าเฮ็ดแบบใดจะออกบูธออกเฮ็ดซุ่มเฮ็ดบูธเฮ็ดหยังแต่ละตำบลแต่ละมีการประกวดอ่าขบวนแห่พร้อมเลยพี่น้อง ขบวนแห่ขบวนเซิง แล้วก็ มีของกินมีการละเล่นของ คนอีสานประเพณีอีสานนะมึงสิ แต่ว่ายายบนบ่บ่ไปบ่บ่ทันได้เข้าไปว่าเถาะไปที่ไปนี่คือไปธุระ ไปส่งของนะคะฝากถึงลูกค้านำเด้อลูกค้าที่ออเดอร์ของที่โอนเงินมาแล้วอีหยังมาแล้วคือยายบนส่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะส่งให้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ฝากถึง อ่าคุณติ๋มที่อยู่ อ่า ยู เอส เอ นะคะที่อยากได้ปลาแห้งรอก่อนนะคะปลายังบ่ทันนะคะปลาบ่ทันแล้วตอนนี้เนาะปลาแห้งเพิ่นอยากได้ไปเมืองนอก บัดนี้ อ่าปลามันแห้งบ่ทันแล้วบัดนี้มันจะมันจะมาค่าช่วงปีใหม่นี่ก็บ่รู้ว่า อ่าสิสะดวกเฮ็ดสะดวกได้หรือเปล่าเนาะก็จังไดเดี๋ยวถ้าใดยังไดเดี๋ยวอ่ายายบลจะแจ้งไปทางทางไลน์อีกเทื่อนึงเนาะสำหรับอ่า ผู้ที่ต้องการปลาแต่ว่าบ่ทันได้ได้ จะส่งไปเมืองนอกกันนะแต่ว่าอย่างอื่นโอเคอยู่นะคะมื้อนี้ จะเตรียมมื้อนี้มื้ออื่นก็จะได้เตรียมของเฮ็ดปลาร้า นะคะเพิ่นสิเอาไปเมืองนอกคนอยู่กับบ้านยายบลนี่ก็มา อ่ามาสั่งไว้ก็หลายอยู่นะคะก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่น อ่าเดี๋ยว มื้ออื่นนี่ล่ะอืมก็สิเริ่มเฮ็ดมื้ออื่นนี่ล่ะ ก็สิไปหยุดช่วง อ่ามื้อฮื้อมื้อนึงไปนี่เพราะว่ายายบลต้องไปทำธุระเรื่องที่ดินนะที่กรมที่ดินนำตอนนี้ก็คือ อ่าเฮาไปใส่หนี้ไปโปะเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นไทยแล้วนะคะตอนนี้เป็นไทยแล้วนะตามที่อ่ายายบลเว้านั่นล่ะ รอรอทางอ่า ทางอ่าบริษัท สินเชื่อนะคะเพิ่นเพิ่นเอาโฉนดออกมาให้แล้วก็นัดกันไปรับแล้วยายบลก็จะเอาโฉนดไปล้างจำนองนะคะไปล้างจำนองที่กรมที่ดินแล้วก็จะมีการอ่าได้ทำการ กับพี่สาวเนาะก็โอนกันนู่นนี่นั่นถ้ามันง่ายถ้ามันเป็นไปตามที่เฮา เพี้ยนไว้หวังไว้นะคะก็คงจะ อ่าง่ายอยู่ ก็เดี๋ยวจะรอนะคะจะรอให้พี่สาวมาแล้วก็จะไปดำเนินการแต่เรื่องเงินเรื่องหยังนี่ยายบลไปจัดการโปะเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือบ่มีอีหยังแล้วนะบ่ได้เป็นหนี้เป็นสินแล้วรอแต่จะไปรับโฉนดออกมาแล้วก็ไปล้างจำนองแล้วก็ไปอ่า ไปโอนกันนะคะพี่น้องอ่าสำหรับสำหรับอ่าเงินก้อนนี้ เนาะว่ายายบลหูอือ หูอือเพราะหยังขี่รถ ขี่รถพากับกับลม ลมหนาหนาวเหรอมันอันนี้นะพี่น้องมือชาเบิดตีนมือตีนมือชาเบิดเด้หูก็อือ สำหรับเงินก้อนนี้ก็ได้ความช่วยเหลืออนุเคราะห์มาจากพ่อใหญ่นะคะพ่อใหญ่รุ่นนี้แล้วก็ อ่าถือว่าให้เป็นของขวัญเมรี่คริสต์มาส เพิ่นเพิ่นบ่ได้มาเนาะก็ถือว่าเป็นเงินก้อนที่ใหญ่เติบสำหรับได้บุญเนาะกับ ฟังแต่ว่าเออไปโปะทีหน้าสื่อทีสื่อทางกับพี่น้องเนาะกาดลำพังแต่เฮาก็ โอ้ นักหนาสาหัสอยู่ นะคะถ้าลำพังแต่เฮาก็นักหนาสาหัสอยู่ก็คงอีก อีกหลายอยู่ละจังสิเรียบร้อยกันแต่อันนี้คือค่าใช้จ่ายทุกอย่าง อ่าโอนให้พี่สาวลงมา โอนให้เป็นค่าใช้จ่ายของพี่สาวลงมาค่าอยู่ค่ากินค่ารถค่าลากะหลักหมื่น แล้วก็เอามาตรงนี้อีกก็ หลายหมื่นพี่น้อง กะจักสิวางไหนเนาะอันนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือจากพ่อใหญ่ เพิ่นก็ห่วงอ่ะละเออก็ห่วงเฮาล่ะว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาไปพุ่นมันจีมันสิยากเป็นหยังเป็นหยังยายบลคือจังได้ไปใส่นี่เป็นหยังคือได้ อ่านั่นกันตรงนี้เนาะก็คือยายบลบอกอยู่คร่าวๆนั่นแหละว่าหน้าทงที่ยายบลเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงพ่ออยู่นี่เป็นหน้าบ่แม่นว่าเป็นหน้ามูลมรดกนะคะพี่น้องเป็นหน้าที่ ซื้อ ซื้อจากญาติอีกต่อหนึ่งพี่สาวยายบลคนโตนะมาซื้อ ซื้อไว้แล้วบาดนี้ อ่าพี่สาวคนโตก็เลยให้พวกยายบลนี่เฮ็ดอยู่ให้กินแล้วก็ขายต่อขายผ่อนให้ยายบลกับน้องสาวอีกคนหนึ่งผ่อน เราพอผ่อนเบิดแล้วแม่นบ่แล้วก็ยังบ่ได้โอน บาดนี้แล้วก็อยาก อ่าได้เงินไปต่อทุนไปทำมาค้าขาย ก็เลยเว้ากัน เออเว้ากันว่าขอเอาโฉนดนะไปจำนองก่อนนู่นนี่นั่นเออไปเอาเงินไปหมุนบัดนี้แล้วเอาไปมันกะ คือเศรษฐกิจมันย่ำแย่เนาะพี่น้องเนาะเอาไปแล้วมันช็อตอืมก็คือเงินมัน มันหมุนบ่ได้มันขาดทุนแล้วก็บ่มีเงินมามาผ่อนมาตัดมาหยังโน่นนี่นั่นยายบลก็เลยต้องรับภาระตรงนี้ ซอยซอยกันเอาออกมาเพราะว่าถ้าเฮาบ่ซอยถ้าเฮาบ่ใส่เลย แล้วก็บ่มีบ่มีเงินก็ย่านเขาย่านนายทุนมายึดขายทอดตลาดเนาะยายบลก็เลยต้องดิ้นรนตรงนี้ อ่าหกปีเด้พี่น้องที่ใส่เขายังนี่หกปีเด้ หกปีนี่เป็นเงิน อ่าเดือนละเก้าพันบาทกันนักเติบอยู่ นะคะสำหรับที่พี่สาวเราเอาไปจำนองนี่เนาะ บาทนี้ พ่อใหญ่เราก็เลยเลยตน พ่อใหญ่เราก็เลยเลยตนนี่บนเราก็เลยว่าอ่าโอเคเดี๋ยวฉันจะให้เป็นของขวัญสำหรับยูของขวัญอ่าคริสต์มาสสำหรับยูปีนี้ เราก็เลยโอนเงินมาให้ยายบล นะคะยายบลก็เลยไปจัดการนู่นนี่นั่น เออก็เรียบร้อยไปตามเจตนารมณ์ของเราล่ะล่ะนะคะก็รออย่างเดียวแต่พี่สาวมาแล้วก็โฉนดออกมาเดี๋ยวก็จะไปล้างจำนองแล้วก็จะไปโอนกันนั่นแหละพี่น้องเดี๋ยวจังไดถ้ามันมีปัญหาอุปสรรคจังไดเดี๋ยวยายบลจะอัปเดตสู่ฟังเด้อพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้โอเคแล้วนะคะ ขอบคุณไปยังพ่อใหญ่เลยนะคะที่ เป็นคนซอยเหลือเป็น ซานต้านะเป็นซานตาคลอสในปีนี้นะคะพี่น้องอ่ะยายบลจะไปหากินข้าวกินน้ำ อ่า เดี๋ยวบ่ายๆก็จะพากันออกไปพุ่นละเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวงาน อ่ากลุ่มเขาใหญ่ของอำเภอเมืองย่างเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ